จากโจทย์ข้อ 7 หน้า 24 นะคะ เวกเตอร์ A เท่ากับ 2i ลบ j บวก 3k แล้วก็เวกเตอร์ b เท่ากับลบ 4i ลบ 6j บวก k นะคะ ก็คือจะให้วาดรูปเวกเตอร์ A กับเวกเตอร์ B บนพิกัดฉากเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้น ax ก็มีค่าเท่ากับ 2 ay ก็มีค่าเท่ากับลบ 1 az ก็มีค่าเท่ากับบวก 3 นะคะ ส่วน b นะคะ bx ก็เท่ากับลบ 4 by เท่ากับลบ 6 และ bz เท่ากับ 1 นะคะ คราวนี้ จะวาด 2 รูปในพิกัดฉากเดียวกัน อันนี้ก็คือแกน x อันนี้แกนลบ x อันนี้แกน y อันนี้แกนลบ y อันนี้แกน z อันนี้แกนลบ z นะคะ เรามาดู ax ก่อน ax เท่ากับ 2 ก็มาในแนวแกน x ใช่ไหมคะ มาในแนวแกน x 2 หน่วย มาตราส่วน1ต่อ1เนาะ 2 หน่วย เสร็จแล้ว ay เท่ากับลบ1ลบ1ก็ไปทางซ้าย ไปทางซ้าย จากนั้นเราสร้างระนาบ xy ก่อน ระนาบ xy นะคะ ตรงนี้ก็ต้อง 1 ด้วย เพราะฉะนั้นฝั่งนี้ก็จะเป็น 2 หน่วยไปโดยปริยาย นะคะ ขีดเส้นทแยงมุมเพื่อสร้างระนาบ xy นะคะ เสร็จแล้ว az เป็นบวก 3 ก็แสดงว่าขึ้นไปด้านบน 3 เซน ขึ้นไปด้านบน 3 เซน นะคะฝั่งนี้ก็จะต้องสูงขึ้นไป 3 เซนด้วย นะคะ สูงขึ้นไป 3 เซนด้วย เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เวกเตอร์ที่ลากจากจุด O นะคะ จุด 000 ไปยังจุดปลายตรงนี้ อันนี้ก็คือเวกเตอร์ A นะคะ เวกเตอร์อย่าลืมทิศทางมีหัวลูกศรด้วย นี่คือเวกเตอร์ A ต่อไปเรามาดูเวกเตอร์ B นะคะ bx ลบ4แสดงว่าต้องไปด้านหลัง ก็ไปด้านหลัง 4 เซน นะคะ จุดไว้ เสร็จแล้วไป by ลบ6ก็แสดงว่าไปทางซ้าย 6 เซน ค่อนข้างใหญ่นะคะ จากนั้นจุดที่เราจุดไว้ไอ้ตรงเนี้ยก็จะต้องไปในแนวแกนลบ y ด้วย ก็คือ ตรงเนี้ย นะคะลบ6หน่วยด้วย ตรงนี้ก็จะเป็น4ไปโดยปริยาย หน้าตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็ วาดระนาบ x y ใช่ไหมคะ ตรงนี้ <coughs> ระนาบ x y ของเวกเตอร์ b จากนั้นไอ้ตรงนี้ก็คือจะต้องสูงขึ้นไป1สูงขึ้นไป1นะคะ แล้วตรงนี้ก็จะสูงขึ้นไป1ด้วย นะ แล้วก็ สร้างเวกเตอร์ B นะคะตรงนี้ นี่ก็คือเวกเตอร์ B นะคะ แล้วนี่ก็คือมุมระหว่างเวกเตอร์ A กับเวกเตอร์ B นี่คือจุด O